เรื่องนี้
ครับพี่วันยังไงใช่ไหม <laughs> เป็นหนังเป็นหนังสยองขวัญหนังผีนะครับหนังผีเอ่อที่มีเขาเรียกว่ามีแนวคิดบางอย่างที่จะสื่อสารกับคนดูนะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าบางทีความมุ่งมั่นของเราอาจจะไปกีดกันความมุ่งมั่นของอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นครับก็เป็นเป็นหนังผีที่ที่คิดว่าจะให้ข้อคิดและอะไรบางอย่างกับคนดูครับ
การนำเสนอเรื่องราวเป็น
อ๋อครับผมอยากก็อยากเสริมมุมมองของนักแสดงคือว่าคือหนังเรื่องนี้มันมันมันไม่ใช่แค่อย่างที่บอกไม่ใช่แค่เป็นหนังผีนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของความตกใจน่ากลัวอย่างที่ที่ที่เราดูทั่วไปนะครับเราก็จะพยายามจะพูดถึงพูดถึงวัยรุ่นยุคนี้นะครับวัยรุ่นสิ่งที่เขาใฝ่ฝันความความฝันของเขาความต้องการในการใช้ชีวิตของพวกเขาเป็นยังไงนะครับผ่านตัวละครน้องทุกคนแล้วก็โดยที่มีตัวละครที่เป็นแม่ที่เป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นยุคของคนยุคหนึ่งที่มีความเห็นแตกต่างกันแล้วเขาก็จะเกิดความขัดแย้งกันเราก็จะสะท้อนเรื่องราวของความคิดของเด็กยุคปัจจุบันให้ให้สังคมได้รับรู้ครับ
ค่ะแล้วบทเป็นอะไรคะ
เป็นสุพิวันค่ะค่ะ
มาโปสเตอร์เลยรับบทเป็น
เป็นสิ่งลี้ลับค่ะ
<laughs> เราไม่กล้าพูดว่าเป็นผี
ดู inner ยากนิดนึงในชีวิตยังไม่เคยเป็นสิ่งลี้ลับเหมือนกันแต่ว่าเราก็มีความเชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าเราก็เชื่อว่าแบบจิตที่ผูกอยู่กับความอาฆาตอะไรเงี้ยก็จะวนเวียนไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆคือตัวละครพี่วันเนี่ยจริงก่อนจะมาเป็นสิ่งลี้ลับเขาก็ต้องเป็นมนุษย์ก่อนดังนั้นความต้องการของเขาที่จะอยากให้เอ่อคนที่เป็นนักนักศึกษาหรือนักเรียนของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จอะหมายว่ามันเป็นมันเป็นจุดมุ่งหมายหนึ่งซึ่งมันเกิดจากความรักและความหวังดีมันไม่ใช่ว่าแบบจะเป็นจะเป็นคนที่คาดหวังหรือว่า หรือว่าแบบมีแต่เรื่องของความเป็น devil ซะอย่างเดียวมันมีความเป็น angel ด้วยซึ่งเป็นตัวละครที่ก็ท้าทายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าปกติครูหญิงก็เป็นคนที่เล่นหนังผีมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันมีหลายรูปแบบมากๆนะแต่ว่าอันนี้ก็ได้ได้มี part ของความเป็นมนุษย์มากขึ้นดังนั้นก็ได้ทำการบ้านค่อนข้างค่อนข้างเยอะกว่ากว่าเรื่องอื่นๆที่เคยผ่านมาอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ร่วมงานกับน้องๆ gen ใหม่ด้วยอะไรเงี้ยอย่างแบงค์นะคะแล้วก็
<laughs>
ฝากตัวด้วยนะ
น้องๆน้องๆทุกคนก็คือทำการบ้านในการเป็นนักแสดงมากบางคนเล่นเรื่องแรกก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันว่าเออพอทำได้กันขนาดนี้ก็อยากอยากให้ได้มาดูน้องๆด้วย
ครับ
อย่างไรนะคะรับบทเป็นใครยังไงคะ
แล้วบทเป็นจนันครับเป็นเด็กนักเรียนครับก็มามีโอกาสได้มาเรียนกับพี่วันครับ
แล้วเจอพี่คิดอะไรที่วันนะคะ
ก็จริงๆแล้วพอเรามาเรียนกับพี่วันนะครับพี่วันเขาก็มีหน้าที่เป็นติวเตอร์นะครับให้เราเนี่ยเหมือนอย่างที่ คุณพ่อคุณแม่คาดหวังเขาก็จะบอกคุณครูว่าอยากให้ลูกสอบติดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับพี่วันก็ทำหน้าที่ของพี่วันแต่เพียงแค่ว่าในความหวังดีตรงนี้ครับอาจจะมีผิดพลาดอะไรบางอย่างในการสื่อสาร ทั้งพ่อแม่ก็หวังดีกับลูกอยากให้ลูกสอบติด พี่วันก็อยากให้นักเรียนสอบติดแต่ทีนี้มันมันมันมีปัญหาเรื่องการสื่อสารมันก็เลยเป็นเป็นบ่อเกิดของปัญหาของเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่ฝั่งนี้บ้างค่ะอยากนะคะเรื่องระเบิดแต่
ค่ะก็น้ำฝนนะคะก็รับบทเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะก็เป็นคุณแม่ที่ ถ้าถ้าถามว่าในช่วงของ การต่อสู้ของคุณแม่ค่ะเราก็มีสิ่งที่เราผิดพลาดเพราะฉะนั้นเมื่อเราผิดพลาดแล้วเราก็เลยใส่ทุกอย่างไปที่ลูก ซึ่งมันเป็นความรักอะค่ะเป็นความปรารถนาดีแล้วก็เป็นความหวังที่สุด ตัวของลูกเองอะเขาก็เข้าใจในความรักตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ฝนรู้สึกชอบมากๆเลยคือการต่อสู้ของเรา การต่อสู้ของแม่ที่ที่จะนำให้ชีวิตครอบครัวไปในทางที่ดีในขณะเดียวกันลูกเองก็มีความต่อสู้ที่จะ พิสูจน์ให้คุณแม่เห็นว่าสิ่งที่เขาคิดและสิ่งที่เขาสู้อยู่มันไม่ได้แตกต่างไปจากที่แม่เห็น นี่คือสิ่งที่ทำให้แบบในความเป็น คุณแม่แล้วก็ลูก เป็นคู่ขนานที่เราไม่รู้ว่าภาพตรงนั้นเราจะเจอกันเมื่อไหร่ซึ่งหนังจะเล่าไว้ซึ่งตรงนี้มันเป็นความแบบความสนุกมากที่เรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วอะความคิดที่เราคิดว่าใช่คิดว่าถูกคิดว่าต้องเป็นแบบนี้แหละแล้วมันจะใช่ เรายอมรับและจำนนในสิ่งที่ลูกๆเขาสู้ค่ะ
ค่ะค่ะลูกๆมากค่ะ แกงน้องๆค่ะ เอ่อ
ค่ะอยู่ไกลแม่
แกงน้อง
อ่ะใช่ใช่ใช่
มากเลยขอโทษที ก็ รับบทเป็น
ลูกสาว
เบลนะคะ ก็เบลจะเหมือนเป็นหนึ่งในค่าความคาดหวังของครอบครัวเราและกันของคุณแม่นะคะ ที่คุณแม่ก็วางไว้ว่าอยากให้เราแบบว่า ประสบความสำเร็จเรียนสูงว่าแบบเป็นเจ้าคนนายคนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเบลเนี่ยจะเป็นคนที่คิดในกรอบตลอดเวลาจะต้องเรียนดีทำดี แล้วก็พวกแบบว่าความคาดหวัง
อืมได้ดั่งใจ
ปัจจัยใช่ปัจจัยหลายๆอย่างก็ทำให้เบลเป็นตัวละครที่ค่อนข้างกดดันตัวเองตลอดเวลานะคะ ว่าเราจะต้องเรียนดีเราจะต้องเก่งแต่ก็ไม่ค่อยพอใจกับผลงานที่ผ่านๆมาของตัวเอง ก็เลยต้องไปพึ่งสิ่งลี้ลับกับ ทุกคนอ่ะน้องชายบ้างนะคะ
ครับผมก็มีนะครับผมรับบทเป็นเบสครับผมก็เป็นตัวละครที่ อ่ามีความฝันที่แบบว่าเป็นของตัวเองครับที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนเลยแต่ซึ่ง มีพี่เบลนะที่แบกครอบครัวเป็นความหวังของคุณแม่นะครับแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
เป็นคนที่แบบว่ายังไงอะ คือชอบทำ YouTube หรือว่าเป็นคือเป็นเหมือนวัยรุ่นสมัยนี้ครับแบบชอบถ่ายอะไรลงเป็นคอนเทนต์ต่างๆผมก็จน พี่สาวเราได้ไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับครับผมเลยเข้าเข้ามาช่วยพี่สาว
ช่วยจริงไหม
ช่วยหรือเป็นภาระก็ไม่รู้
<laughs>
ครับผม ซึ่งเหตุผลที่เบลไปยุ่งกับสิ่งลี้ลับครับผมก็มาจากตรงนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่า
ใช่
โยงให้เรียบร้อยเลย
เชิญค่ะ
ครับผม
สามคนนี้เป็น ตัวต้นเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวเปิดเรื่องและตัวต้นเรื่องอยู่ตรงนี้
ตัวปัญหา
ใช่
ดีตัวต้นเรื่องอยู่
ก็คือ ถ้าไม่มีพี่โกก็คือแบบว่าเรื่องนี้ไปต่อไม่ได้
ใช่แล้วพี่วันไม่ได้หลอกพวกเราหรอกครับผมแต่ผมไม่ได้พาไป่หาพี่วันนั่นเองเฮ้ย
ใช ใช่ครับผม ก็จริงๆก็จริงๆพวกเราสามคนก็เขาเรียกอะไรได้ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าได้รับบทบาทที่มันค่อนข้างแบบว่าห่างไกลห่างไกลกับชีวิตจริงมากๆเลยแล้วก็
เรียนจบมาหลายปีแล้ว
ก็เรียนจบอะไรอันนี้ก็เกี่ยวก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้กลับมารับบทนักเรียนอีกรอบด้วยก็เหมือนได้ย้อน ย้อนกลับไปใช้ชีวิตตอนสมัยแบบว่าเราแบบเออมัธยมจริงๆด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ลืมแนะนำตัวก๊กนะครับรับบทก๊อตครับผม
ครับผมอินทันรับบทเอ่อซิลครับ
ไทเกอร์รับบทปายครับผม
ครับเราสามคนก็จะเป็นแก๊งนักเรียนที่เป็นอีก gen หนึ่งครับผมก็ดูจากชุดนักเรียนแล้วก็กางเกงสีได้ครับผมแต่อีกแต่คนละโรงเรียนกับพี่แบงค์เมื่อกี้ครับ
ครับ ก็คือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น gen ล่าสุดในเรื่องแล้วกันใช่
ใช่
เจนล่าสุดในเรื่อง
ก็ถ้าใครแคปทันใน teaser หรือว่า trailer นะครับก็จะเห็นอะไรที่มันแวบไปแวบมานะครับผม
ก็อาจจะแบบมีสองสามคนอยู่ในเนี้ยนะที่มันแวบๆนะครับผมประมาณนั้น
ครับผม
เอามาที่เรื่องกับ
ใช่ครับ
กลับมาพูดกันเลยครับ
เดี๋ยวที่นั่งล่าง ครับ
เรื่องนี้ต้องทำงานกับ ทั้ง gen ใหม่แล้วก็ gen ก่อนหน้า
เจ็ดมา
Gen Y กับ
อย่าถึง baby boomer นะคะ
ผม X ผม ยัง X X ครับ
Gen Y กับ Gen น้องๆที่
คือ เวลาทำงานกับกับคือเรามีลูกวัยเนี่ยนะครับใกล้เคียงกันก็จะทำงานกับกับเขาได้คือจะเรียนรู้จากจากพฤติกรรมของของเด็กวัยรุ่นจากจากที่บ้านอยู่แล้วว่าเขาเขาชอบอะไรเขาวิธีการพูดกันยังไงเขาวิธีการใช้ชีวิตยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็จะพยายาม ปรับโดยการที่พยายามบอกน้องว่าน้องเสนอได้นะอยากมีอะไรจะเสนอเพราะว่าพี่อะวัยมันห่างกันเยอะมากแล้วนะแบบมันเป็นคนละเจนลูกเจนพ่อลูกเลยอ่ะก็เลยบอกว่าถ้ามีใครเสนออะไรเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าว่าแบบนี้มันเป็นวิธีการพูดแบบนี้ของของของวัยรุ่นยุคนี้การคิดแบบนี้จะสามารถนำเสนอได้เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาความคิดของเราเป็นเป็นหลักได้เพราะว่ามันที่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอย่างนี้ก็เลยพยายามบอกน้องๆอย่างนี้ก็ต้องทำการบ้านเยอะครับแล้วก็คือชอบที่น้องๆเขาทำการบ้านกันกันดีทุกคนเลยนะครับอย่างน้องอเล็กที่แบบ เล่นแบบโอ้โหร้องไห้แล้วไม่สามารถที่จะกลับคืนสู่ภาพปกติได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเต็มเต็มที่กับการแสดงมากก็ก็ สนุกแล้วก็ดีใจที่ได้ได้เจอกับน้องๆทุกคนครับ
จะเป็นหนัง ทั้งมีทั้งดราม่าทั้งความสยองเพิ่มมากกว่าเดิมค่ะ
ครับเรื่องความสยองนี่เต็มพิกัดแน่ๆครับที่ teaser นี่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะนะครับไอ้ trailer นะเพราะว่าเพราะว่าเราเราก็ดีไซน์เรื่องฉากสยองขวัญฉากน่ากลัวไว้เยอะมากนะครับส่วนเรื่องของดราม่านี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเสนอตั้งใจจะบอกสื่อสารถึงคนดูอยู่แล้วว่าการดูแลลูกการตั้งใจเรียนการที่จะมีความฝันจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องแค่ไหนต้องทำขนาดไหนหรือว่าต้องทำยังไงที่มันจะพอดีพอดีและ balance กันได้ครับ
ค่ะแล้วให้ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ ก็ ก็ฝากของน้องแบงค์นะฮะไม่ใช่ <laughs> ครับฝากภาพยนตร์เรื่องพี่วรรณมาสอนนะครับเป็นภาพยนตร์ สยองขวัญแนวเขาเรียกว่าดราม่า horror นะครับที่เป็นเป็นเป็นหนังผีที่คิดว่าจะให้มีอะไรบางอย่างที่จะสร้างคุณค่าให้กับกับสังคมแล้วก็คนดูได้คิดว่าน่าจะพอสมควรครับก็สิบห้าพฤษภาคมนี้พี่วรรณมาสอนครับ
ขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะ
เลย
พี่ฝน